หมานอีกแล้วพี่น้องหมานหมานหมาน
คักเลยพี่น้อง
หมานแต่เช้าเลยมื้อนี้หมานแต่เช้าเลยเว้าแห้งบ่ได้พี่น้องเก็บเห็ดปวกเขาวะ
โอ้ยผุนหมู่เพิ่นเอาอยู่ทั้งผุนสองหมู่พ่อนี่ บ้านเพิ่น เขามาก่อนหมู่เฮา
กะซ้ำตัวนั้นเห็ดเพิ่นตัวนี้เห็ดเฮา
เฮ็ดเฮาเนาะพี่น้อง
ตัวนั้นเห็ดเพิ่น
เอาตั้งพี่ก่อนเนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยไม่อาจได้ทำงาน โอ้ย
อยากกะตาเพ็งเล่าใจอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อยากได้งัดแต่งัดแต่เช้าเลย
นอนบ่หลับ
บ่ทันได้ขาลอยอยู่ เข้ามาพอเลยครับ
คือสิบ่ขาลอยดอกพี่น้อง
เข้ามามันหมานเลยเข้ามามันหมานเลย
ปวดเสียงรถมา
เสียงดังเสียงดังสิ เก็บเห็ดปวกเข้าไปเว้าเสียงดัง
เอาตะพี่ ตะพี่
บ่ถือเงานี่ บ่ถือบ่ถือ
อดบ่ได้
หมานแต่เช้าดอกงามๆซ้ำ เมื่อวานไป
จับเอง
เมื่อวานไปจับสีแดงพี่น้อง เมื่อวานไปจับสีแดง มื้อนี้มาจับสีขาว
เอาเอา
มื้อนี้มาจับสีขาว
เอาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
มื้อนี้มาจับสีขาว
คนยางมา เร็วเร็ว
งานบ่ถือถึงบ่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาตะพี่ เห็นบ่ ก็ยางมาแล้วจะปาก
ไปเลยนะ
เออ ปากจะปาก ไป
กำลังย่างมาพี่น้อง
เอา
กำลังย่างมา
คนยางมา
เคยกินบ่พี่น้อง ผลไม้ป่า ตัวนี้กำลังเหิม ผลไม้ป่าตามฤดู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ้ายน้องนุ่งสุผู้สุคน FC เก่า FC ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ มื้อนี้ เราส่องตะเพ่งสายเลาะก็แล้วพี่น้องพาเขาโคกเขาป่า มื้อนี้พาเลาะป่าเห็ดปวกเด้อครับปวกขาวใหญ่ ไปลุ้นไปชมกับตะเพ่งกับยาอาดเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่
ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้อง
เป็นกำลังใจตะเพ่งกับยาอาด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ติดตามช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอดเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาจ นะครับไปรอกันเลยว่ามื้อนี้ ตาเพ็งกับยายอาจสิมานบ่
ว่าสิได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
มาเลาะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกหลังดำออกนำละจ้ะ
เห็ดปวกคักๆล่ะครับ
ตามล่าหาเห็ดปวกว่าสิหมานบ่
เป้าหมายเฮาคือเห็ดปวกขาวใหญ่เห็ดปวกหลังดำครับ นะครับไปลุ้นไปรอกัน ตาเพ็งกับยายอาจว่าสิมานบ่มื้อนี้สิได้ เข้ามาเลยล่ะพี่น้อง
หมานละจ้ะพี่น้องเอ้ย
มัน
มันหมานเด้อมื้อนี้
ลึกๆขาใหญ่
เขามากับพ่อเลย
มันเราพี่น้องปวกขาวใหญ่ เห็นไหม
บ่
อุ้ยขาพี่น้อง มันขามัน
งามเลยจ้ะขา ใหญ่ อันนี้แม่ปู เริ่มออกอยู่
มันแล้วครับมันแล้วมันแล้ว
แต่ขาบ่ยาวดอกเด้อจ้ะ
เขาว่าคุณเห็ดปวกบ่ให้เว้าเสียงดังพี่น้อง
อย่าปาก อย่าปากแหอุ้ย อุ้ย
อุ้ยขาใหญ่ๆพี่น้องขาใหญ่ๆ
ขาเพิ่งพี่น้องขา
เอา
ใส่
ดอกเอาดอกบานก่อนญาติ ใหญ่ๆงามๆครับ เฮ้ยขา กำลังแทงเลยพี่น้องตัวนี้ รอให้คิดฮอดมืออื่นอีกเด้นี่มืออื่นมาจอบอีกได้มือนี่
อยู่บ่ได้ดอกจังได้ก็มาแท้เลยมื้ออื่น
มืออื่นมาจอบอีกได้นี่ มันจะแทงแลบๆเลย1 2 3 4หมดจุ่มนี่
ปลาที่ โอ้ยเขาบ่ได้ตะพี่
จุ่มนี่8 ดอกแหลมไปลีดขึ้นมานี่กำลังแทง
เขาบ่ได้ ปลาที่ ตะเพ่งผ้าแย่อาด มาเด้อจ้ะ มาสุกี้ เข้าบ่ได้มันค่าเหอะใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง
งัดบ่เลิก โอ้ย แหลมงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ยคันบ่เป็นจุ่ม
หัวกระสุนหัวกระสุนเลยนี่
คันบ่เป็นจุ่มยายอาจแนมบ่เห็นดอก
กำลังเป็นรุ่นหัวกระสุน ตัวนี้ หมู่แรกเอาบ่ได้พี่น้องเห็นหมู่แรกมันเฒ่า ตัวนี้หัวกระสุนน้อยๆเลยครับนี่
กำลังเถียง
กำลังเอ้ยเบิ่งขาตุปุหมานอีกแล้วพี่น้องหมานหมานหมาน
คักเลยพี่น้อง
หมานแต่เช้าเลยมื้อนี้หมานแต่เช้าเลยเว้าแห้งบ่ได้พี่น้องเก็บเห็ดปวกเขาวะ
โอ้ยผุนหมู่เพิ่นเอาอยู่ทั้งผุนสองหมู่พ่อเฮ บ้านเพิ่น เขามาก่อนหมู่เฮา
กะซ้ำตัวนั้นเห็ดเพิ่นตัวนี้เห็ดเฮา
เฮ็ดเฮาเนาะพี่น้อง
ตัวนั้นเห็ดเพิ่น
เอาตั้งพี่ก่อนเนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยยายอาจได้ทำงาน โอ้ย
อยากกระตะเพ่งเราใจอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อยากได้งัดแต่งัดแต่เช้าเลย
นอนบ่หลับ
บ่ทันได้ขาลอยอยู่ เข้ามาพอเลยครับ
คือสิบ่ขาลอยดอกพี่น้อง
เข้ามามันหมานเลยเข้ามามันหมานเลย
พดเสียงรถมา
เสียงดังเสียงดังที เก็บเห็ดปวกเข้าไปเว้าเสียงดัง
เอาตะพี่ ตะพี่
บ่ถึงเงานี่ บ่ถึงบ่ถึง
อดบ่ได้
หมานแต่เช้าดอกงามๆซ้ำ เมื่อวาน
จับเอง
เมื่อวานไปจับสีแดงพี่น้อง เมื่อวานไปจับสีแดง มื้อนี้มาจับสีขาว
เอา
มื้อนี้มาจับสีขาว
เอาเร็วๆ เร็วๆ
มื้อนี้มาจับสีขาว
คนยางมา เร็ว
งานบ่ถึงถึงบ่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตะพี่ เห็นบ่ ก็ยางมาแล้วจะปาก
ไปเลยนะ โอ้ดอกใหญ่
เอามือพี่น้อง
สำคัญก็พอหมู่แหลกเลยวะ หมู่แหลกบ่ได้
ได้บ่
โอ้ยเบิ่งขามัน
เอามือพี่น้องเอาบ่ได้
เท่าหมด บ่แม่นเห็ดปวกตาดบ่นี่
เห็ดปวกตาด
ปวกตาด
บ่แม่นเห็ดปวกขาวใหญ่ดอก
เท่า งานเดียวแล้วครับ กินเพิ่นนอนเฝ้าแล้วอิ่มแล้วบ่นอนเฝ้าเลย
ยายอาจขอเด้อ หากบ่ยาวดอกจ้ะ
เดี๋ยวขาใหญ่ ว่าลังดำกับขาแตกคือเห็ด
เห็ดปวกตาด
ปวกตาดเนาะ
เห็ดปวกขาวใหญ่มันขายาวจ้า อันนี้มันเป็นเห็ดปวกตาดมันขาบุ่มขา
มีอีก6 ดอกครับ กำลังแทงงามๆครับหมานแล้วมื้อนี้หมานแต่เช้า มี2 ดอกครับ
อุ้ยหมดขั้นตัด ออกงูบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง
จูบงามๆครับ ปล่อยแล้วครับ หยาด ยางไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง นี่ <laughs> นี่สูตรตะเพ็ง มีดอยู่น้ำยายอาด ตัวนี้มันกำลังแทง หมูนี่บ่ใหญ่ครับ10 กว่าดอกนี่แหละครับหมูนี่10 กว่าดอก มาอีกแล้วพี่น้อง
งานเลยเลยยายอาจ
หมานอีกแล้ว ว่าเลนสีแดงมันในเลนสีขาว
โอ้ ขาขาด เกือบมาบ่ทัน
นี่พอกันเช้าวันที่11สิงหาคม11หรือ12โอ้มื้อนี้วันแม่แล้วตอนนี้
วันแม่
วันแม่วันแม่แต่เพียงจำผิดเมื่อวานวันที่11มื้อนี้วันแม่นะครับ
วันแม่
เจอกันวันแม่12สิงหา65มันครับ มื้อนี้มาลายเห็ดปวกขาว
จังไหนจังมีแต่หากใหม่
พิกัดเฮาก็ บ้านผือ บ้านผือรัตนะครับ บ้านผือตำบล บ้านผือแหละเนาะ
ตำบลบ้านผือนี่ล่ะ
ตำบลบ้านผือ อำเภอรัตนะครับ
รถเล่นหลายๆอยู่จ้ะพี่น้องไก่ทางดำ อีหยัง
หมานหักไม้
อุ้ย
เอาเสียมาทางนี้เอามาทาง
เอา
พี่มันจะอยู่ทางพี่ขามัน เอ้ย ทางพี่ก็ค่าหากไม้คือเก่า
มึงได้อาจสิดึง
สุดเอา
ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง
หากไม้ทั้งสองด้าน เอ้ย จุ่มหน่อยเพิ่น
มึง
มันแล้วครับ
เอาจังสีเบิ่ง
นี่งดออกแสงก่อนพี่น้องเมื่อย
ไปหลายก็เมื่อย
นี่เมื่อยมาลาดสีขาวก่อนมื้อนี้
จูมัน โอ้ยจังได๋จังมีแต่ใหม่ไป
ลาดสีขาวก็บ่ผิดหวังหรอกครับ มันแต่เช้าล่ะ หัวกระสุนสัมพ่อเอาหยาบ หัวกระสุน บางอย่างยาวเลย หลอดจากค้อนใหม่ขึ้นมาเนาะครับ ยังบ่สุดสุดบ่ โอ้ย
ซับก็บ่ขาด
เอ้ย เอ้ย ยังบ่ได้สุดอยู่พี่น้อง
บ่ขาดยังบ่สุดเลยจ้ะ ยังบ่สุดเลยพี่น้องพี่มาเอาตะพี่ก่อนตะพี่
งามงามงาม
เอาหมดเลยพี่น้อง ก็จะมีแต่ใหม่แต่น้อหัก คุล่ะ เกือบมาบ่ทัน ข้าแต่ไปเดินดงไก่อยู่
หัวกระสุนโอ้มาดูดอกแล้วน้ำหักใหม่ แม่โปเพิ่นออกจากหมู่บ้านที่เนาะ หยอบทิ่มหมดเลยนั่นบ่ได้เลยนั่นอยู่ทางใน
สองโปสามโปผุดทั้งผม อุ้ย
ขุดเอาปานกีโปมบัด
<laughs> ได้จำได้ก็เอาแหละมันเอาบ่ออก
ดอกใหญ่งามๆเนาะครับ
นั่นแหละ แม่เขามืดล่ะ
แม่โปมัน
แม่โปได้แม่อีหลีนี่แหละมันเฒ่า
นะ แม่อีหลี
เบิ่งแต่ขา
แม่อีหลี
นั่น
งามๆครับงามๆ
คันแม่นคนกัด พุละ50 60ซ้ำยายอ่านล่ะพี่น้อง นั่น
นี่ ไปเกือบเต็มตาแล้ว
ดูผลงานค่ะดูผลงาน
เกือบเต็มตาแล้ว
สว ยๆ
ผลงานของเราเช้านี้
ในจังหมูตาเพ่ง
มันๆครับหมู่ที่3แล้วครับนี่
สามหมูล่ะ
มันมีหมู่บ่ใหญ่ ตัด ดอกงามๆขาใหญ่ นี่ก็มันขึ้นมาแน่แล้วเนาะครับ ได้3หมู่เหรอ เบิ่ง ลุ้นมาชมครับ ตะเพ่งขยะอาจเบิ่ง ว่าสิได้อีกบ่ครับจักหมู่ ได้อีกหมู่หนึงเต็มตาเลยเหรอครับ นะครับลุ้นไปชมกันว่าตะเพ่ง สิได้อีกบ่หมู่หนึงได้อีกหมู่หนึงเต็มตาเลยครับ ปวกครับพี่น้อง
เอาละ
มานี่แหละครับ
เห็ดปวกไฟเด้อพี่น้อง
ปวกไฟ แตกลายดอกไม้ก็ยางงามเลยครับ ลายดอกไม้สวยๆเลย ลายธรรมชาติ ไปเลย
ขาบ่ยาว
ขาบ่เหงา สองตูม เริ่มแตกตั้งแต่ตูมที่แล้วครับ นี่ลายสวยๆแตกประจาธรรมชาติเพิ่นสร้างมา โอ้ดอกงามครับพี่น้อง ดอกหาดอกที่ญาติ
มาดอก หมูหน่อยเนาะจ้ะ หมูหน่อย
ลูกตาดเขาดอกไงพี่น้อง ดอกไงงามๆเลย ปวกตาด ชุ่มดอกสีขาว จอมมันสิออกเหลืองๆนะครับ จอมมันสิอมเหลืองกันชุ่มได้ดอกขาว
ดอกใหญ่ปนสองคน กินสองคนบ่หมดเด้อพี่น้อง
แล้วครับ ตรงนี้6 ดอก จุดละ3 ดอกครับ
เอาดอกนี้ก่อน
ดอกไฟ ของในโพ่นขาคนบ่เหงาดอกครับ
หมูหน่อยเนาะ
ตรงนี้3 ดอก จุดนี้อีก3ครับ นี่งามๆนี่ เสียดายบ่พี่น้อง มาตอน เบิ่งขา มันเห็ดปวกตาดบ่ฮึ
บ่เห็ดปวกขาว
เนาะ
เออ
มีอัน แน่นอยู่นี่ดอกนี้ยังได้อยู่นี่
บ่ได้ดอกเสือหมด
เสียดายพี่น้องเสียดายเบิ่งพูน
ปวกขาวเด้อพี่น้อง
ไปทางเขาแล้วพูน
หลาย
หมูใหญ่เติบหมูใหญ่เติบอยู่ครับ มาตอนสาย สายไปเสียแล้ว หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วหมานหมาน
หวานอยู่เนาะพี่น้อง ขาคือบ่ขึ้น
ปวกไฟปวกฟาน ตรงนี้3ดอกครับ ขาใหญ่ๆเลย จิ้มถือ
อิหยัง
จิ้มดอกถือกำลังขึ้นที่คือมีเศษ
ตะเพียง
ขาสั่นๆอุปุ ดอกงามๆครับ อุตุปุ
ขาสั่นปุด
ยาแท่งถืออีหลีกำลังขึ้นก็มี
อันดีแม่น
เดี๋ยว กำลังขึ้นก็มี
ดอกปุเนาะ
นี่ดอกน้อยมันกำลังขึ้นครับ
ตะเพียง
โอ้ย ตัวนี้ออกตัวนี้ โค่น ขาเพิ่นเลยสั่น อุ้ย ใบน้ำ มีหลายดอกอยู่ครับ มีหลายดอกอยู่ครับ
เอาเลย เอาเลยเลยพี่น้อง เห็ดออกบ่ดวก
แขนหยาดบังเมิด ดีแต่แขนมาบัง
เดี๋ยว บังบ่
สิเบิ่งดอกเห็ดบ่ได้เบิ่งแขนคน
นี่ดอกเห็ดพี่น้อง หมดบ่
มาแล้วมาแล้ว
สองหมู่เลยเด้อพี่น้อง
เสียที่เสียที่แต่หมู่บ่ใหญ่ หมู่บ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่ ดอกกำลังวะวะ
ดอกใหญ่
ปาดพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกโต
บ่แม่นเห็ดปวกตาดได้ครับนี่ เห็ดปวกขาวใหญ่
ว่าเสียดายพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งฝ่ามือตาเพ่ง ยังหล่นออกอีกข้าง ทั้งสองข้างเลยครับ
ยายอาจดุดเอาบ่ได้
เห็ดปวกขาวใหญ่
เสียดายแฮง
เบิ่ง แต่เพิ่นเฒ่าพี่น้องเพิ่นเฒ่า
มาบ่ทัน
ปูน
ไปเลาะแต่ทางอื่น ทางป่าเจ้าของบ่เลาะ
เฒ่า ปูนครับ มันก็แม่นอู้ดอกใหญ่แห้ง
เอาไปทำเสื้อ เอาใส่ตะเพ่ง
เอาไปเฮ็ดเสื้อครับ
เอา
ตะเพ็งปลูกยางหน้าไว้อยู่ครับ ครับตอนนี้ตะเพ็งก็ได้ออกมาฮอดรถแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่ามานี่คือเก่าครับ มาเห็ดปวกไฟ2-3จุ่ม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามรับชมช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอดครับ เป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาด พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของตาเพ็ง นะครับกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ <coughs> มื้ออื่นพอกันไหมเด้อจ้ะ จักบ่ฮู้
มื้ออื่นรุ่นๆพี่น้องบางที่ พาเดินทางไกล รอลุ้นรอชมกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ